สวัสดีครับ วันนี้เรามีคำถามจากทางบ้านนะครับ รบกวนสอบถามค่ะพอดีที่สวนมีปัญหาเรื่องใบไม่พร้อมกันค่ะ คือว่ามีใบกำลังปริใบดาบ ใบเพ ใบแก่ ปนกันมั่วไปหมดเลยค่ะ แล้วที่สวนจะใส่แปดยี่สี่แต่ไม่ได้ใส่สักทีเพราะใบไม่พร้อมกัน จะมีวิธีการแก้ไขใบให้พร้อมกันหรือใกล้เคียงกันได้ไหมคะ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ แล้วเขาก็ตอบว่าดิฉันเป็นลูกค้าดีเรลิฟนะคะใช้ที่เห็นผลจริงค่ะ ผมก็ขอเบอร์พี่เข้ามานะโทรมากันไปเลย
ค่ะ
ครับครับพี่สวัสดีครับโทรมาจากทุเรียนทำเงินนะครับ
ค่ะ
ก็คือปุ๋ยอ่ะแปดยี่สี่ก็คือปุ๋ยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นทั่วไปคือเราจะใส่ตอนปีแดงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนเนี้ยพี่ไม่เสมออ่ะจริงอ่ะพี่เอาภาพรวมของสวนก่อน สมมติว่าส่วนใหญ่มันปีแดงพี่ก็ใส่ได้เลยครับ แล้วส่วนไอ้ที่มันไม่ได้ปีแดงหรือเป็นใบเพก็ถือว่าก็ใส่ไปก็ไม่ได้เป็นไรครับ เพราะว่าปุ๋ยก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไร ถ้าใบเพฉลาดแล้วพี่ใส่ปุ๋ยอ่ะใบมันจะหนาดีด้วยครับ เพราะว่าปีเนี้ยผมก็แนะนำให้ใส่ไปยี่สี่สองหนเหมือนกัน ปีแดงหนึ่งครั้ง แล้วก็ใบใบเพครับหนึ่งครั้ง เพราะว่าพอมันเป็นใบเพอ่อนๆเนี่ยพอเราใส่ปุ๋ยปุ๊บฝาปุ๋ยมันจะละลายนะครับ ใบก็เริ่มกำลังสร้างแป้งพอดี ปุ๋ยก็ทำงานเทคขึ้นต้นพอดี แล้วก็จะได้ใบหนาด้วยครับ เท่ากับว่าไอ้เรื่องปุ๋ยอ่ะพี่ไม่ต้องกังวล พี่ก็ใส่รวบเลยทั้งแปลงได้ ไม่ได้มีข้อเสียอะไร ส่วนผมกังวลเรื่องนี้มากกว่า อย่างเช่น ใบบางต้นสองชั้น บางต้นสองชั้นครึ่ง แต่บางต้นชั้นครึ่ง และกำลังแตกชั้นที่สองอ่ะ
ค่ะ
ของพี่มีอาการนี้ไหม
มีค่ะ
คืออย่างนี้ครับทุเรียนเราไม่เสมอกัน เราควรทำไม่เสมอกัน อย่างเช่น พี่อ่ะเอาอย่างนี้ก็ได้ไอ้ต้นไหนที่มันแตกชั้นพอแล้วอ่ะพี่ก็ฉีดสะสมปกติ แต่ต้นไหนที่มันไม่พอหรือมันกำลังขาดชั้นอยู่นิดนึงเนี่ยพี่ก็เอาลิปอัพแล้วก็ ที อี ซี เอ ไปช่วยดึงได้ลิปอัพคือบาซิโนไลบวกจิปมันอยู่ในขวดเดียวกันอ่ะแล้วพี่ก็เอาไปดึงให้มันแตกมาใกล้เคียงทันเพื่อนเพราะว่าถ้ามันเป็นใบชั้นครึ่งอยู่แล้วเนี่ยเวลามันแตกเนี่ยมันจะแตกค่อนข้างแรงแต่เราอาจจะต้องช่วยมันนิดนึงมันอาจจะแตกช้ากว่าต้นอื่นเพราะว่าโคนมันอาจจะแฉะหรืออาจจะตัดหลังกว่าอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
คืออย่างนี้ทุเรียนไม่เสมอกันควรทำไม่เสมอกันแต่ส่วนใหญ่ทุเรียนเราไม่เสมอกันแต่เราฉีดเหมือนกันหมดถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ให้รุ่นพี่มันเนี่ยรอไปก่อนเพราะว่ารุ่นพี่อ่ะมันรอน้องได้อ่ะพี่ก็ไล่น้องให้เริ่มแบก่อนพอเริ่มแบเดี๋ยวตอนสะสมแล้วทำสารเดี๋ยวมันก็เข้มใกล้เคียงกันแหละ
อ๋อ
คือตอนเนี้ยเราต้องการชุดใบที่มันยังไม่พร้อมอ่ะให้เร่งแตกออกมาเพื่อพร้อมแล้ววันเนี้ยเริ่มมีแดดแล้วด้วยตอนเนี้ยมันเป็นจังหวะที่พี่แบบสมควรดึงเลยเพราะว่ามันจะเห็นผลง่ายมันไม่ค่อยมีแสงมาหลายวันแล้ววันเนี้ยเริ่มมีแสงเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูใบสีเรียนจะเปลี่ยนเลยส่วนพี่ทำสารไหมครับ
ทำค่ะ
สารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนใบปีใบดาบใบตันมันฉีดได้หมดทุกใบแล้วพี่แต่ผมขออย่างเดียวคือให้ชั้นใบมันพออย่างเช่นต้นนี้สองชั้นครึ่งแต่อีกครึ่งชั้นกำลังปีอยู่ไม่ยอมกลางแต่มันก็ครึ่งชั้นเนี่ยมันก็ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นหรอกอีกส่วนหนึ่งก็ใบสองเพพอดีถูกไหมแค่เนี้ยมันก็สามารถทำสารพร้อมกันได้แล้วแต่อาจจะมีแค่บางต้นที่มันจะตันไปนิดนึงก็ทำได้หมด
อ๋อ ใช่ค่ะ มันจะต่างก่อน
ถ้ามันตันได้นิดนึงเดี๋ยวพอเราทำสารไปปุ๊บถ้ามันมีลั่นออกมานิดๆน่ะพี่เอาดีเลลิฟกับปุ๋ยกลางท้ายสูงไปตบมันก็ได้ฉีดเป็นเก็บเก็บเป็นต้นๆน่ะคราวเนี้ยพี่ก็จะมีทุเรียนที่ออกดอกได้ใกล้เคียงกันแล้วคือปุ๋ยกลางท้ายสูงมันทำให้ใบเข้มไวได้แต่สารทำให้ใบแก่ได้แต่สารก็ฉีดใบแก่ได้แต่ของเดียวคือให้ชั้นใบมันพอ แต่มันจะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือบางต้นที่มันสองชั้นมันเริ่มตันอาจจะสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสวนน่ะและพี่ฉีดสารไปเนี่ยและอาทิตย์หนึ่งเนี่ยใบมันเริ่มลั่นแต่ต้องเข้าใจว่าใบสองครึ่งเนี่ยมันจะลั่นน้อยแต่คราวเนี้ยถ้าเกิดว่ากลัวสะดุดอ่ะจริงๆอ่ะหรือมันก้ำกึ่งเกินครึ่งชั้นน่ะพี่เอาดีลิฟกับปุ๋ยกลางไทสูงตบมันเลยตอนที่มันเป็นฝักดาบอ่ะคราวเนี้ยมันก็จะใกล้เคียงกันแหละคือมันมีอีกตั้งหลายโค้งให้เราแซงอ่ะค่อยๆเก็บไปครับ
ที่แรกก็ไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครแต่ว่าเนี่ยพอเจอเพจนี้แล้วซื้อเดลิมาเออยาเขาก็ดีก็เลยลองปรึกษาดูนะคะ
ไม่ต้องกังวลหรอกพี่ทุเรียนตอนนี้หลายๆแปลงที่เขาตัดแบบไปเรื่อยๆก็มีใบหลายรุ่นแต่เราก็มียาตั้งหลายตัวไงทั้งดีเลลิฟก็ช่วยทำให้ใบแบเร็วได้ปุ๋ยก็ทำให้ใบเข้มไวได้แถมยังมีลิฟอัพเอาไว้ช่วยดึงใบเฉพาะต้นที่มันแตกช้ากว่าเพื่อนหรืออึ้นกว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ก็มีอีกแล้วก็วิธีการใช้สารอีกแค่นี้ก็พอแล้วครับไม่เป็นไรหรอก keyword ก็คือทุเรียนไม่เสมอกันอย่าทำเสมอกัน
อ๋อ
ทุเรียนไม่เสมอกันจะฉีดทุกอย่างเหมือนกันไม่ได้ไงถูกไหม
อ๋อ
ต้องไล่เก็บเป็นอย่างๆอย่างที่ผมอธิบายไปอ่ะ